เพราะว่ามันมาเดินดีมาตลอดเป็นสิบสิบงวดแล้วนะไอ้แต้มแต้มสามตัวบนเนี่ย
อันคือว่าได้เลขสามตัวมาเนี่ยต้องเอามาร่วมกันเบิ่งก่อนเนาะปู่เนาะ
อ่าร่วมกันแต่เทียบเบิ่งกับเลข
ครับ
ตัวนี้เลขแต้มตัวนี้อ่าเอาได้มาแต่ใช้กับสร้างสามตัวนี่เอามาร่วมเบิ่ง
ครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมิน เก้ามาเชียร์มีข่าวดีเด้อครับผม ปู่กะมาเปิดตัวมาโปรดมาผายเป็นครั้งแรกครับผม ปู่กะโทรเข้ามาครับผมอาน้ำของปู่กะมีน้ำมาปู่ฟ้าใสเด้อครับผม ปู่ฟ้าใสนี่อาจที่ได้เกินหรือว่าได้พูดคุยกับปู่อาจก็จะเป็นแนวทางเลขอาแต้มพร้อมเด้อครับผมแต้มร่วมนะพี่น้องเนาะครับเลขปู่กะ เป็นเลขคำนวณที่ถือว่าแม่นคือกันได้อครับผมแม่นเขาทั้งบนทั้งล่างมาต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากจะนำเสนอมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันกับปู่ฟ้าใสได้อครับผมก่อนที่อยู่เบื้องแนวทางตัวเลขของปู่แอดมินเก้ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ฟ้าใสเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานพี่น้อง เอฟ ซี พร้อมครับผม ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ปู่ครับลูกหลานเก้ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ฟ้าใสเด้อครับผม
จ้าว่า อาจะอาเจริญพรจ้ะ
ครับ อัน ปู่ปู่ฟ้าใสนี่ เลขปู่นี่เป็นเลขอันนิมิตหรือคำนวณครับผม
อ่าเป็นเลขคำนวณจากเลขคำนวณ
ครับปู่ อัน
แต่นิมิตก็เคยมาอยู่แต่กี่แต่กี่แม่นๆน่ะนิมิตก็บางเทื่อก็เห็นตรงๆกับตรงจะเลยแต่ว่านานๆมันจะมีแบบนิมิตส่วนมากมันจะเป็นคำนวณ
ครับผม ส่วนมากจะเป็นเลขคำนวณ
อ่า อ่าจะ
สถิติอันการคำนวณเป็นเขาดีบ่ปู่
ปูเขาดี
ครับ
ดีแห้งในสมัยก่อนเนี่ยสมัยปู ไอ้คำนวณอยู่แต่รุ่นก่อนๆแต่ก่อนพุ่น
ครับผม
เจ้ามือล่มหลายหลายหลายหม่องอยู่แถวพุ่นบางเทื่อ เขาเคยหันยกรถบัสให้พุ่น
โอ้ครับผม
เออ เจ้ามือ
สาธุ คือคักแต่ปู่ครับผม
เออ เพราะว่าซื้อร่วมกันเนี่ยสิเออซื้อร่วมกันหลายคนเนี่ยสิวันนี้มันก็ถูกเป็นล้านล้านแม่นวะ
ครับ
เออวันนี้ก็เจ้ามือก็ว่ามีเงินให้ว่ามีเงินให้ก็เลย ยกรถให้ ยกบ้านให้เป็นขั้นก็ว่าโอ๊ยเอาอะไรหรอกมันหลายคนก็เลยว่าที่เอาทยอยจ่ายเท่าท่านสายจ่ายอยู่สามงวดจังแล้ว
สาธุ <laughs> ครับ
ทยอยจ่าย
ครับครับปู
มันมันก็ถือมาเรื่อยๆอย่างนั้นล่ะ
ครับผม ก็เป็นสูตรเดิมมาตลอดหรือว่าปรับปรุงมาเรื่อยๆครับปู
นั่นสูตรเดิมกับปรับปรุงน้ำละสูตรปรับปรุงเดี๋ยวนี้มันมี
ครับ ครับผม
ไอ้สูตรง่ายเข้ามาอีกอย่างน้อยมันเป็นแต้มดูลักษณะของแต้มแต้มบนแต้มสามตัวบนแล้วก็แต้มล่างจังซี่นะเอามาประกอบ
อ๋อครับ
สมัยก่อนก็บ่ได้ใส่แต้มปานใดหรอกเดี๋ยวนี้มามามาใส่แต้มประกอบ เพราะว่าแต้มมันเดินดีมาก
ครับ
หลายงวดละบัดนี้ก็แต้มแต้มสามตัวบนก็เดินดีมาหลายงวดละ
ครับผม
ปีนะมันเราก็ได้
ประมาณ
ได้แต้มมาประกอบ เลขซื้อหมื่นมันยากบ่คือแต่ก่อน
ครับ
เออแต่ก่อนมันคำนวณบ่ค่อยยากปานใด
แม่นอยู่ครับผม
เออเดี๋ยวนี้ซับซ้อนแฮงซุมื้อนี้ เฮ็ดจังไดก็ ส่วนมากเซียนก่อนๆเนี่ย เก่งไปหลายรายแล้วได้เพราะว่ามันมันซับซ้อนหลาย
ครับปรับสูตรนำมาท่านเนาะปูเนาะ
เออ เออแม่นปรับตัวบ่ทัน
อัน
มันมันต้องหัวคณิตศาสตร์ในจักหน่อย
ครับผม
มันจังสิไปได้
ครับ อันงวดว่าหันนั้นเขาว่าปูครับผม
เข้าเข้าเข้า
โอ้ เสียดายนะปู
อ่าศูนย์ ศูนย์สองเข้าตรงเป๊ะเลยเหรอศูนย์สองเอาเลขบนก็ ไอ้เก้าหกก็ตรงเป๊ะ
ครับ
เอา เอาสิ
ครับปู
เออเอาแต้มไว้ก่อนก็ได้แต้มเอาไว้เบิ้ง
เอาเลขแต้มนะปูเนาะ
ไปแต้มแต้มบน
เลขแต้มบน
เออ แต้มบน
ครับ
มันติมีห้า
มีห้า
มีศูนย์
ศูนย์
มีหนึ่ง
หนึ่ง
มีสอง
สอง
มีสาม
สาม
อ่ามาที่นี่แต้มแต้มนั้นมันเด่นเด่นอีหลีหรอมันคือศูนย์ แต้มเด่นศูนย์
เด่น เด่นบนเนาะปูเนาะแต้มเด่นบน
อ่า แต้ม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 เด่นแต้มเด่น
แต้มเด่นบนคือศูนย์
คือ สมมติว่าคือหนึ่งกับเก้าบวกกันได้สิบมันก็ศูนย์จังสี่นะ
ครับผม
เออแต่มันเด่นบ่แม่นตัวเลขได้คือคือแต้ม
ครับ
อ่าวันนี้แต้มสามตัวบนเนี่ยมันเด่นอันมีอยู่
คือแต้มร่วม
แต้มสามตัวบนมีอยู่
ครับ
สอง
อันนี้แต้มยังปูนี่สามตัวบน
สามตัวบน
แต้มสามตัวบน สอง
สาม
สาม
หก
หก
เก้า
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่ามันเด่นอยู่ที่หกกับศูนย์
เด่นที่หกกับศูนย์นะครับผม
อ่าเด่นหกกับศูนย์ มันนี่แต้มล่าง
แต้มล่าง
แต้มล่างสอง
สอง
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
อ่ามันจะเด่นอยู่ที่สอง
เด่นอยู่ที่สองครับผม
เด่นอยู่ที่สอง อืม อ้าวว่าที่นี่ เอาสิเนาะเอาสามโตไปจากสอง
ครับ
สองหาง
สามตัวบน
แล้ว สามตัวบน
ครับผม
เอาเลขวิ่งก่อนบ่
เอาเอาอยู่ปูวิ่งบน
อ่า เอาวิ่งบน เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดครับผม
อ่า เจ็ดหลักสิบเด้อ
เจ็ดหลักสิบ
อ่า
ครับผม
อ่า เอาสามตัวก่อน
สามตัวบนเด้อบานปู
หก หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
กัดตัวกันมันเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอันนี้สองตัวบนนะปูเนาะ
อ่าสองตัวบน
ครับ
อ่าเน้น
ครับผม
เน้นหกหกเจ็ดสามขีดเส้นใต้เลย
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
ครับ
สองตัวก็เน้นเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อ่า มันนี่ล่างวะนี่
ล่าง ครับผม
ล่าง หลักหน่วยวิ่งเก้า
วิ่ง วิ่งเก้าหลักหน่วย
วิ่งเก้าหลักหน่วย
ครับผม
อ่าสามเก้า
สามเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
กันเจ็ดห้า
กันเจ็ดห้าครับผม
สองห้า
สองห้า
อ้าวขีดเส้นใต้วะนี่เน้น
ครับผม
สามเก้า
สามเก้า
อ่า เลขไผกับทางถ้าสมมติว่าเลขสามตัวที่เขาจะซื้อเนี่ยเอาก็ลองเทียบเบิ่งสามตัวเนี่ยมันเข้าในแต้มสาม
ครับ
สามตัวบนบ่
ครับผม
แต้มมีอยู่สองสามหกเก้าศูนย์หนึ่งอ่าคิด ร่วม สามตัวนะมันมีเลขในจำนวนนี้ก็หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ถือมีหลาย
อืมครับผม
ถ้าสมมติว่ามันบ่มีในแต้มก็ร่วมสามตัวบนนี่เปอร์เซ็นต์ถือก็มีน้อย
ครับ
เพราะว่ามันมาเดินดีมาตลอดเป็นสิบสิบงวดแล้วแหละแต้มแต้มสามตัวบนนี่
อันคือว่าได้เลขสามตัวมาเนี่ยต้องเอามาร่วมกันเบิ่งก่อนเนาะปูเนาะ
อ่าร่วมกันแต่เทียบเบิ่งกับเลข
ครับ
ตัวนี้เลขแต้มตัวนี้อ่าเอาได้มาแต่ใช้กับสร้างสามตัวนี่เอามาร่วมเบิ่ง
ครับผม
อ่ากันร่วม
อืม
ลงท้ายด้วยสองด้วยสามด้วยหกด้วยเก้าด้วยศูนย์ด้วยหนึ่งนี่เออโอเค
ครับปู
ถ้าพอรู้
แต่ว่าเน้นไปที่
อ่าอย่างวันนี้มันเด่นอยู่
หก
เด่นอยู่ที่หก
ครับกับศูนย์ครับผม
นะ เด่นอยู่ที่ล้อคือเด่นที่หกแล้วก็ล่องลงมาก็เด่นที่ศูนย์
ครับผม
อ่าเด่นนี่ตัวเด่นมัน อ่า มีหยังอีกบ่
อันกับลองเบิ่งอันงวดนี้เนาะปู่เนาะมา
เออลองดูบ่เป็นหยังดอกลองไปปล่อยไปบ่เป็นหยังเออให้
โปรดภายลูกหลาน ครับผม
เอฟ ซี เขาบอกเขาเนี่ยมัน
ครับ
เลขมันบ่หลาย
ครับปู่
เลขมันสองสามกลุ่ม ซื้อบนกันล่างไว้แน่ก็ได้
ครับผม
เออ เออบอกเพิ่น
ครับ
เอาสิเนาะเท่านี้เนาะ
ครับลูกหลานก็หากกราบขอบพระคุณปู่ฟ้าใสเด้อครับผม
เออ เออ ขอให้ ญาติโยม เอฟ ซี ทุกคน
ครับผม
จงมีโชคมีชัยมีชัยชนะกว่าเงินกว่าทอง หาเงินไหลนองทองไหลมากก็ว่าแหละนะคือโยมเราเนี่ยละ
ครับปู่ ครับ
เห็นเห็นใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง สมความดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกผู้ทุกคนเด้อเจริญพรจ้า
สาธุกราบนมัสการครับ
จ้า
ครับพี่น้องครับผมกับ อ่า เป็นคลิปแรกของปู่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับปู่ฟ้าใสปู่กะอามาโปรดภายลูกหลานอ่าเก่ามาเชียร์แล้วกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภน้ำปูอ่าน้ำปูน้ำพี่น้องเนาะครับผม กับพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางเลขแต้มพร้อมเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขออ่าขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังกับขอให้มีโชคมีลาภเด้อครับผมกับวันที่ สิบหก มิถุนายนสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ